ที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรามักจะคิดว่าเฮ้ยกูกลัวไม่สำเร็จ แล้วกูจะต้องถูกตราหน้าว่ากูง่อยอะไรเงี้ยคำว่าโอกาสกับอากาศมันใกล้กันมากเลย คือถ้าเราไม่คว้ามันมันก็เหมือน you คว้าอากาศ แต่ถ้า you คว้าโอกาสมันจะมี something happen ต่อมา และทุกครั้งที่โอกาสมันมา ก็จงรู้ไว้ว่าคุณต้องคว้ามัน อย่างน้อยคือคือบอลเข้าเท้าอะค่ะ เราต้องเตะเวลาที่พี่ทำอะไรใหม่ๆอะพี่แทบจะไม่เคยคิดว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จ แต่พี่แค่รู้ว่าพี่ได้ลองทำมันแล้ว เราไม่ต้องเป็นคนที่ perfect มาก แต่อย่างน้อยเราไม่ได้ยืนอยู่ที่จุดเดิมอะ
ก่อนเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปเกลาที่จะทำให้คุณเป็น better version of yourself ในทุกๆวันนะคะ
ก็ชื่อบุ๋มนะคะ บุณย์ญานุชนะคะ บุญบำรุงทรัพย์ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทฟู้ดแฟชั่นนะคะ หรือหลายๆคนก็จะรู้จักในนามของบาร์บีคิวพลาซ่าค่ะ และแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย ที่ทำทุกวันตอนเช้าหรือทุกวันเลยก็จะออกกำลังกาย เป็นกิจวัตรประจำ week แล้วกันที่จะทำก็จะทำตอนเช้าเวียนไปกับตอนเย็น มีช่วงหนึ่งตอนนั้นที่รู้สึกว่าเป็น habit ที่เราชอบมากเลยก็คือ ตอนที่มันเริ่มถูก work from home อะค่ะ ปกติชอบออกกำลังกายตอนเย็น อยู่ดีก็คิดได้ว่าเราอะสั่งวิตามินดีมากินจำได้เลย moment คือแบบเปิดฝาแล้วก็เทเข้าปากก็คิด เฮ้ย แปลกเปล่าวะแบบวิตามินดีอยู่ในอากาศ แล้วเรามาซื้อกินทำไมวะ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเดินตอนเช้าอะทุกเช้าเลย ก็จะเป็นช่วงที่จะตื่นวันหกโมงครึ่งตื่นมาก็จะฟัง Clubhouse ห้องของนิ้วกลม แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเดิน เดินประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเดินกลางแดดจนตัวดำ พี่ออกกำลังกายมาน่าจะ ห้าหก ปีแล้วนะ สมัยก่อนเป็นคนไม่ใช่เรียกว่าไม่ชอบออกกำลังกายนะ คือไม่ชอบขยับร่างกาย ชอบอยู่เฉยๆชอบเป็นอึ่งอ่างนอนอืดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ moment ที่มันก็คิดว่าเฮ้ย เราเราจะเป็นอย่างนี้เหรอวะจำได้ว่าครั้งแรกที่ตัวเองเริ่มเปลี่ยนรองเท้าแล้วออกเดินนะคะก็คือเป็นวันที่สามีอ่ะเขาเหมือนวิ่งในหมู่บ้าน แล้วเราก็อยู่กับลูกเป็นแบบอาม่าอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเอ๊ะเออทำไมเราไม่ทำนั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ออกเดินจำได้ว่าเดินครั้งแรกวันแรกที่เดินรอบหมู่บ้านเลยคือมือถือตกลงไปหน้าฟาดมือถือลงไป พี่ใช้มือถือที่หน้าจอแตกกันนั้นน่ะประมาณปีกว่าสองปีเลย เพื่อจะเตือนความทรงจำว่านั่นแหละคือก้าวแรกที่เราออกเดิน แล้วมันก็จะมีความเจ็บปวดเสมอในทุกสิ่งที่มันก้าวเดินจำจำ moment นั้นได้เลยจนถึงวันนี้ก็คือพี่ได้ออกกำลังกายในทุกสิ่งที่พี่ไม่ชอบครบเกือบหมดแล้ว พี่เป็นคนชอบเอาชนะตัวเองพี่จะชอบทำทุกสิ่งที่พี่ไม่ชอบทำหลายๆสิ่งที่พี่ทำนะพี่ว่ามันเริ่มจากการที่พี่อะอยากเอาชนะตัวเองเลย พี่รู้สึกว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่อะคือเราได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้อะแล้วเราทำได้อะแล้วพี่ว่าเรื่องของการที่พี่เริ่มจากมนุษย์ที่เป็นอึ่งอ่างนอนอืดไม่ชอบออกกำลังกายอะมันก็ค่อยๆนะจากที่เราเริ่มเดินหมู่บ้านพี่รอบหมู่บ้านมันประมาณแบบโลครึ่งมั้ง จำได้ว่าเดินครั้งแรกอะโคตรเหนื่อยเลยอะ คือแบบ อะไรวะเนี่ยจนมันก็มาเรื่อยๆก็อันที่ดีใจที่สุดก็คือวิ่งได้ half ที่เชียงใหม่ที่ลงสนามจริงจังแต่หลายๆคนก็บอกว่าบุ๋มไม่ไป full marathon เราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นแค่ symbolic บางอย่างแหละแต่ก็รู้ว่าเป็นการวิ่งเป็นสิ่งดีแต่หลังๆก็คือเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากไปวิ่งสนามอะตั้งแต่ก่อนโควิดนะพี่รู้สึกว่ามันเป็นการเสียเวลา ที่เราจะต้องแบบแต่งตัวออกไปคิดว่าต้องใส่ชุดอะไรไปเจอคนเยอะแยะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ต้องมีใครมาบอกฉันฉันทำได้อะแล้วพี่ชอบลองแล้วพี่รู้สึกว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่อะคือเราไม่ต้องเอาชนะคนอื่นแต่การที่เราเอาชนะตัวเองได้นี่แหละคือคู่แข่งที่โคตรเจ๋งอะอืม มีคนเคยถามว่าเฮ้ยบุ๋มมึงบ้าอย่างนี้ตั้งแต่เด็กป่าวะเราก็กลับไปคิดนะเอ๊ะคือเราจำความได้เลยว่าตอนเด็กๆเราคิดแบบนี้แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยไปเปิดเวลาเราจะเรียนจบอะ Friendship ป่ะหรืออะไรนะที่มันรวมหนังสือรุ่นอะรู้ป่ะว่าตอนนั้นอะพี่จบมสามอะเด็กหญิงบุ๋มเขียนในนั้นว่าทำดีกว่าไม่ทำแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีคนอีกโลกหนึ่งนะที่ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องทำดีกว่าว่าทำไปแล้วเปลืองตัวแต่พี่ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็ เราไม่ต้องเป็นคนที่ perfect มากแต่อย่างน้อยเราไม่ได้ยืนอยู่ที่จุดเดิมคือเรารู้สึกว่า once in a lifetime เราควรจะต้องทำสิ่งที่เราคิดว่ามันควรได้ทำมันส่งผลทำให้พี่ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆโอกาสแปลกๆบ้าๆบอๆที่พี่ก็จะชอบลองทำมันแล้วพี่ก็ชอบเป็นคนเห่า เห่าหาโอกาส คือหมายถึงว่าถ้าคุณไม่เห่าอ่ะไม่มีใครที่โยนอาหารโยนให้คุณหรอกเว้ยถ้าคุณไม่ได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์นะบางทีการที่เราเห่าหาโอกาสอ่ะ มันคือการบอกว่าฉันต้องการสิ่งนั้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสิ่งนั้นเข้ามาคนที่ได้ยินเสียงเราเห่าไว้อะเขาจะคิดถึงว่าอ๋อไอ้บุ๋มมันเคยพูดเรื่องนี้ไว้เฮ้ย มันน่าจะทำได้ แล้วสิ่งนั้นแหละมันจะโยนมาหาเรา มันคือส่วนที่ทำให้ชีวิตเราอะค่ะได้เปลี่ยนด่านมันเหมือนเวลาเล่นเกมอะโอกาสมันเหมือนตอนที่เจอหัวหน้าใหญ่ในแต่ละด่านยิ่งโอกาสยิ่งดีอะตอนที่เจอหัวหน้าใหญ่อะมันจะเล่นยิ่งยากมากอะแต่ถ้าคุณแบบชนะเล่นเกมตอนที่แบบเหมือนโชะ ฆ่าหัวหน้าใหญ่ได้ชีวิตคุณก็จะเป็น next level อะค่ะ และทุกครั้งที่โอกาสมันมาก็จงรู้ไว้ว่าคุณต้องคว้ามันอย่างน้อยคือคือบอลเข้าเท้าอะค่ะ เราต้องเตะแต่ถ้าคุณไม่เตะลูกมันผ่านขาคุณไปอะแต่ถ้าคุณเตะอะ มันมีไม่กี่อย่างหนึ่งเข้าโกสองส่งให้เพื่อนได้เพื่อนเขารับทันสาม ลูกมันออกข้างเส้นออกข้างเส้นก็ไปวัดกัน ว่าตอนออกข้างเส้นตอนนั้นน่ะไอ้คู่แข่งเราจะทุ่มไปทางไหนอย่างน้อยเราก็มีโอกาสได้แบบเบรกเกมอะมีคนเคยถามพี่เยอะว่าเฮ้ยทำไงถึงมีโอกาสที่ดีในชีวิตพี่เคยเหมือนถอดรหัสสิ่งที่พี่ทำเองนะเฮ้ยเราทำอะไรวะอันที่หนึ่งเลยอะค่ะพี่ว่าพี่เป็นคนรู้ว่าแบบว่าเราเก่งเรื่องอะไรในขณะเดียวกันพี่ก็รู้มากๆเลยว่าพี่โง่เรื่องอะไร แล้วก็ enjoy กับความโง่นั่นนะอ๋อโอเคโง่เรื่องนี้โคตรง่อยเลยว่ะก็ไม่ได้ดูดายกับความโง่นั้นแต่ก็รู้ว่าเราโง่เรื่องนั้นแล้วก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้มันอันที่หนึ่งคือคนเราต้องรู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรแล้วเรารู้ว่าเราโง่เรื่องอะไรและฝึกวิทยายุทธความเก่งของเราอะให้คนอะเข้ามาอาณาจักรนี้ไม่ได้เพราะฉันจองแล้วขณะเดียวกันก็หามุมในการพัฒนาเรื่องที่เราโง่ให้เราเก่งขึ้นเราก็จะเหมือน acknowledge แล้วว่าเฮ้ยเราเก่งเรื่องนี้คนเขาก็จะมองมาอ๋อไอ้บุ๋มไอ้นี่มันเก่งอันนี้ว่ะ พอเจอผู้คนพี่จะเห่าเลยค่ะเฮ้ยตอนนี้อยากทำเรื่องนี้ตอนนี้สนใจเรื่องนี้มากเลยตอนนี้อยากทำอย่างนี้อยากทำอย่างนี้แล้วรู้ไหมคะว่าเวลาที่พี่เห่าออกไปอะ โอกาสมันกลับมาจริงเพราะว่าคนที่เขาได้ยินที่พี่เห่าไว้อะเขาจะคิดว่าอ๋อไอ้บุ๋มเออว่ะมันเจ๋งเรื่องนี้ว่ะแล้วเขาก็จะเป็น connecting the dot กันปุ๊บแล้วมันก็จะดูดพลังจักรวาลมันจะดูดมามาหมดเลยนะ เชื่อป่ะคะว่ายิ่งช่วงปีหลังๆของชีวิตอะ อยากจะรู้จักใครอะพี่ได้รู้จักอะ พี่อยากทำอะไรพี่ได้ทำ มันเป็นเรื่อง Amazing มากๆแล้วก็ พอเราได้โอกาสนั้นนะเราต้องคว้ามันนะ เราต้องคว้ามันเพราะว่าอยู่ไม่รู้เลยว่าโอกาสนั้นมันจะมาถึงเราทีเมื่อไหร่อะพี่เคยเขียนคำหนึ่งพี่รู้สึกว่าคนเราอะคำว่าโอกาสกับอากาศอะมันใกล้กันมากเลยเว้ย คือถ้าเราไม่คว้ามันมันก็เหมือนยุคคว้าอากาศ แต่ถ้าอยู่คว้าโอกาสมันจะมี something happen ต่อมา พี่พูดคำเดียวช่างแม่นค่ะก็เรียนรู้ว่ามันไม่ work อะ ก็คือแค่นั้นแล้วก็เขาบอกว่าแบบโทมัสเอวาอดิสันน่ะยังเรียนรู้ล้มเป็นหมื่นๆครั้งอะ พวกเรานี่คือเป็นแบบฝุ่นจักรวาลเราจะล้มอีกสักสิบครั้งร้อยครั้งไม่เป็นไรอะเมื่อเช้าได้ก่อนมาค่ะมีลูกน้องนี่แหละไปประชุมที่บ้านปรากฏว่าคนนี้ค่ะถูก assign ให้ทำโปรเจกต์ใหม่ เลยแล้วเขาก็แบบปรากฏว่าเขาก็เล่าว่าเขาว่าคุยกับเพื่อนอีกคนนึงก็อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวถ้าอันนี้ออกไปถ้าได้ on คงคิดว่าพี่บุ๋มเมาส์เมาส์มันสดๆเลยเนี่ยคือปรากฏว่าบทสนทนาค่ะมันคุยกันตรงที่ว่าเนี่ยคนนั้นมาปรึกษาว่าระหว่างทำ job ที่มันเป็น job ที่ดู secure กับ job ใหม่อะเขาจะเลือกอะไรเขาก็เลยว่าเออเขาเลือกทำ job ที่มัน secure ดีกว่าเพราะเขากลัวว่า มันจะทำให้สำเร็จขีดเส้นใต้นะคะว่าทำให้สำเร็จแล้วเราก็ถามมันต่อว่าอ๋อเหรออ๋อเวลาได้รับทำ job ใหม่จะกลัวทำไม่สำเร็จเราก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลย you รู้เปล่าว่าเราอะเวลาที่พี่ทำอะไรใหม่ๆอะ พี่แทบจะไม่เคยคิดว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จ แต่พี่แค่รู้ว่าพี่ได้ลองทำมันแล้วคือมันเหมือนเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเรามักจะคิดว่าเฮ้ยกูกลัวไม่สำเร็จแล้วกูจะต้องถูกตราหน้าว่ากูง่อยอะไรเงี้ย แต่พี่เป็นคนไม่ค่อยคิดอันนั้นนะพี่คิดแค่ว่าเฮ้ยเราได้ลองทำมันแล้ว แค่นั้นเลยนะมันก็เลยเป็นหลายๆสิ่งมั้งที่เมื่อกี้น้องผู้หญิงถามว่ามันถึงเป็นพี่ทุกวันนี้แหละ พี่ว่าพนักงานทุกภาคส่วนนะคะมีความสำคัญการสร้างองค์กรที่ดีหรือเป็นแบรนด์ที่คนรักอะค่ะมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคุณทำหนังโฆษณาดีคุณมีตัวแมสคอตดีคุณอาหารอร่อยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยที่เป็น key หัวใจสำคัญที่จะทำให้ consumer ค่ะลูกค้ารักเราก็เพราะว่าพนักงานนี่แหละ คือพนักงานนะคะ จะเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ช่วยทำให้ส่งเรื่องราวคิดดีพูดดีทำดีกับองค์กรนะคะไปสู่ภายนอกเนาะตัวพี่เองอะค่ะทุกวันนี้พี่เองก็เป็นเหมือนตัวแทนบริษัทเป็นตัวแทนพนักงานคนหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องที่บริษัทคิดดีทำดีพูดดีกับอย่างนี้ค่ะ พี่เป็นคนค่อนข้างตัดสินใจอะพี่ไม่ชอบพาลูกน้องรำอันนี้แนวพี่นะพี่ก็จะตัดสินใจชัดเจน go or no go ทำแบบนี้จะเกิด consequence นี้อะทำพี่ยอมรับได้ว่าในทุกการตัดสินใจของพี่มันมีผลอะไรเกิดขึ้นแล้วเวลาทุกครั้งที่ตัดสินใจอะค่ะหลายๆทีที่พี่เห็นอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่พี่รู้ว่าพี่เอามันอยู่แล้วก็ทำงานกับพี่พี่จะเป็นคนที่ชอบให้ลูกน้องกล้าตัดสินใจเหมือนกันความสนุกของการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะคือทุกคนได้วิ่งเล่นในสายสิญจน์ที่พี่ทำให้เขาถ้าเรามาทำด้วยกันมาถามพี่พี่บุ๋มเอาไหมบางทีเราจะถามกลับว่าเอาไงอะแล้วพี่จะให้เขาตัดสินใจเพราะพี่รู้สึกว่าความมั่นใจในการทำงานของคนมันทำให้คนสนุกกับสิ่งนั้นแล้วเขาก็มีความเป็น ownership แต่การที่เราอะเหมือน delegate การตัดสินใจให้ทุกคนได้เขาได้ลองทำอะค่ะเขาจะมี playground ของเขาเขาจะมีสายสิญจน์และพี่จะรู้เลยว่าสายสิญจน์ที่พี่วงไว้อะคือเจ๊งในนี้พี่รับได้แล้วให้เขาทำแล้วพอเขาได้ทำอย่างเงี้ยเขาก็จะมั่นใจในเรื่องเล็กๆแล้วเขาก็จะแบบมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นแล้วเขาก็จะได้มาช่วยเราในเรื่องที่เรามีความฝันอยากทำไว้หรือให้เขาได้ไปต่อในสิ่งที่เรา อยากให้มันเป็นอะแล้วพี่ว่าพี่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พี่ พี่ชอบเห็นคนเก่งขึ้นนะมันสนุกอะแล้วเหมือนให้เขาถ้าเขาเป็นคนที่เก่งขึ้นจากเดิมที่เขาเคยเป็นเขาเป็นคนที่ฉลาดขึ้นในเรื่องที่เขาเคยซื่อบื้อมาก่อนเรารู้สึกว่าเราเป็น part ที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปพี่รู้สึกว่ามันทำให้การทำงานของพี่มันมีความหมายเมื่อกี้ที่น้องถามว่าพี่ไม่ได้เป็น ซี อี โอ ที่นี่พี่ก็เป็นลูกจ้างคนหนึ่งนี่แหละแต่พี่ว่า ความสุขคือการที่เราได้ทำมากกว่า หัวโขนที่เราได้อะคือพี่เป็นคนที่ทำงานเยอะกว่าเงินเดือนตั้งแต่เด็กๆเลยนะแล้วก็ถ้าตรงนี้ตัดไปพี่ก็อยากจะบอกเด็กๆทุกคนว่าบางทีเราเห็นคนคนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จแล้วอะ เฮ้ยเขาโชคดีจังเลยอะเขาเก่งจังเลย เขาแบบไม่มีนะน้องไม่มีความฟลุกนะไม่มีความฟลุกณวันนี้พี่ทำงานที่เนี่ยมันเป็นช่วงที่ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยสองสามปีเลยเนี่ย เป็นช่วงที่บริษัทเราอะคนเข้าคนออกเยอะมากเลย บริษัทเราอะไม่ใช่บริษัทโลกสวยนะถึงแม้ว่างานเราจะออกมาเป็น goodie goodie แต่พี่ว่าทุกสิ่ง ที่เราทำอะค่ะความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นน่ะถ้าตามในพวก Facebook อะไรที่พี่ชอบเขียนความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากความทุ่มเท อดทนและไม่ยอมแพ้เสมอแล้วก็ พี่ก็มีหน้าที่ที่จะ empower empower ทีมให้เขาแบบกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันกล้าตัดสินใจแล้วเราก็ support เขาแต่ทำงานกับพี่ข้อถัดมาก็คือโง่ได้แต่ห้ามโง่เรื่องเดิมเกินสามครั้ง เพราะถ้าคุณโง่เรื่องเดิมเกินสามครั้งแสดงว่าคุณน่ะไม่เคยจะสนใจที่จะพัฒนาตัวเองพี่ว่าคนเราเรื่องโง่เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าอยู่โง่เรื่องซ้ำๆแสดงว่าเรา เราไม่ได้พยายามจะพัฒนาตัวเองหรือเราคุณหูดับคุณน้ำเต็มแก้วอะ พี่ว่าพี่เป็นคนมีความเข้าใจมนุษย์สูงอะ แต่แต่ที่บอกว่าเข้าใจมนุษย์สูงไม่ได้ตัวเองเป็นนางฟ้านะไม่ใช่ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนางแต่พี่เข้าใจมนุษย์สูง พี่รู้ว่า sentiment แบบนี้มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นหรือ sentiment เอ่อ sentiment แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาพูดอย่างนี้ต้องการอะไร แต่บางทีเราอาจจะรู้ว่าบางทีเราอาจจะรู้ว่าเขาพูดสิ่งนี้เพราะต้องการอย่างนี้แต่บางทีพี่อาจจะไม่ทำก็ได้เพราะพี่ก็บอกว่าพี่ไม่ใช่นางฟ้าพี่ก็เป็นบุ๋มคนปกติเนี่ยแหละที่ ที่ ที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะ เพราะว่าพี่เข้าใจเลยว่าวันนี้เลยเนาะวันนี้เองไม่ใช่วันนี้หรอกเข้าใจมาหลายปีแล้ว เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ คือมันไม่มนุษย์เราเนี่ย มันมี stereotype ที่มันแตกต่างกัน คือ พอมันเข้าใจมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ทุกคน มันต่างกันด้วยบุ๋มตอนตอนเราเด็กๆอะเราไม่ได้เข้าใจว่าทำไมตัวอย่างเช่นพี่ถาม เฮ้ยอันเนี้ยไปกินข้าวกันป่ะคนไหนก็ตามที่ตอบพี่ว่าดูก่อนพี่จะโมโหมากเลยว่าดูอะไรวะก็ตอบมาดิว่ากินไม่กิน คิดออกป่ะดูอะไรอ่ะคือแบบ ฮะทำไมดูอะไรก็ตอบมาดิคือแต่พอวันนี้พอมันแก่ขึ้นน่ะเฮ้ยคนที่เขาตอบอย่างนั้นน่ะ จริงๆเขาตอบว่าดูก่อนเขาอาจจะอยากไปก็ได้นะแต่คนบางประเภทเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่คอมมิตถ้าเขาไม่แน่ใจจริงๆอ่ะเขาจะไม่ตอบมันออกมาเพราะเขาหนึ่งเขาก็อาจจะกลัวเราเสียใจ หรือเขาอาจจะ ดูว่าตัวเขาดูไม่ดี ขณะเดียวกันเฮ้ยไปกินข้าวกันเปล่าไปเลยพี่บุ๋มไป ไอคนพวกนี้ที่ตอบว่าไปไปเนี่ยบางทีมันชิ่งอ่ะ คือก็เลยเข้าใจว่าเออมนุษย์อันที่หนึ่งก็คือเฮ้ยพี่เข้าใจแล้วมนุษย์เรามีความแตกต่างกัน แล้วความแตกต่างนั้นมันทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ ในโลกของการทำงานนะคะพี่ว่าความแตกต่างกันยิ่งดีเพราะว่าถ้าสมมติวันหนึ่งพูดไปแล้วเดี๋ยวก็แบบอย่าไปตัดนะ <laughs> สวย ไม่ก็คือหมายถึงว่าถ้าคิดดูดิถ้าคนที่นั่งหัวโต๊ะอะค่ะเป็นคนที่พูดว่าดี ทุกคนพูดว่าดี คนนั่งหัวโต๊ะเลวเลวไปคือไม่มีใครเลยที่มาบอกว่าเฮ้ยพี่บุ๋มคิดนิดนึงไหมคือความแตกต่างมันทำให้เกิดอะไรบ้างความแตกต่างมันทำให้เกิดบทสนทนาที่มันจะถกเถียงกันและทุกครั้งที่เกิดบทสนทนาที่มันมีการถกเถียงกันนะมันเกิดอะไรขึ้นมันคือเจอเราอาจจะเจอทางออกใหม่ๆเราอาจจะเจอความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเราอาจจะเจอโอกาสใหม่ๆเราอาจจะเจอเหตุผลใหม่ๆที่เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าไอ้คนที่พี่ถามว่าไปกินข้าวหรือเปล่าแล้วมันบอกดูก่อน <laughs> คือเขาคิดอะไร ก็ ถ้าเขาผิดครั้งแรกก็ไม่เป็นไรอ่ะพี่ก็โคตรชิลเลยซึ่งถ้าเปรียบเทียบจากบุญนุสมัยก่อนนะคือถ้าตกลงกันแล้วไม่เป็นอย่างที่ตกลงนี่คือพี่แบบไม่ยอมอ่ะ พี่เป็นมนุษย์ getting done นะแต่ปัจจุบันก็คือเฮ้ยอ่ะถ้าตกลงกันแล้วแล้วมันไม่ใช่ก็จะถามเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมวะ เขาก็จะบอกว่าโอเคอ่ะ โอเคฟังอ๋อเข้าใจเออว่ะบางทีไอตอนที่พี่พูดออกไปอ่ะ พี่อาจจะเข้าใจไปเองก็ได้ว่าว่าพี่ว่าเขาเข้าใจจริงๆเขาอาจจะไม่รู้เรื่องที่พี่พูดเลยก็ได้ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติที่อย่างที่บอกเนี่ยก็คือเราอยู่ด้วยกันในการทำงานนะคะพี่ว่าการสื่อสารมันมีความสำคัญนะพูดไปแล้วเดี๋ยวก็ซวยอีกเนาะแต่ก็จะพูดหมายถึงว่าแบบการสื่อสารมันมีความสำคัญนะคือมนุษย์อะในการที่ interpersonal skill อะยิ่งเราทำงานอย่างเงี้ยเราเป็นหัวหน้าคนอื่นนะถ้าเราสามารถถ่ายทอดอีสิ่งที่อยู่ในกระบาลเราอะส่งไปให้ลูกน้องได้ยิ่งอยู่ส่งสิ่งที่อยู่ในกระบาลเคลียร์เท่าไหร่อะมันมีสิทธิ์ที่จะ ได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นอะแต่ถ้าเราสื่อสารไม่รู้เรื่องอะเราไม่รู้ว่าในหัวเราเราจะเล่าเรื่องที่เราอยู่ในหัวได้ยังไงหรือเราไม่สามารถเล่ากลยุทธ์ที่เรามองหรือที่เห็นได้ออกมายังไงมันไม่มีทางเลยอะก็ถ้าตอบคำถามที่น้องถามก็คือผิดครั้งแรกก็ไม่เป็นไรหรอกก็เรียนรู้แต่คำถามคือผิดแล้วต้องตอบด้วยนะว่าคุณเรียนรู้อะไรจากมัน แต่ถ้าผิดเรื่องเดิมสามครั้งก็ไป <laughs> ก้อนก้อนเป็นคนน่ารักอะเสียงเปลี่ยนนะเสียงสองมา <laughs> ก้อนเป็นคนน่ารักก้อนเป็นคนก้อนเป็นคนมองโลกในแง่ดีก้อนเป็นคนอารมณ์ดี อยู่กับก้อนแล้วอบอุ่น แล้วก็อยากอยู่กับก้อนแล้วอยากกอดอ่ะเขาเขาส่งพลังดีๆให้กับให้กับคนที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนตลกก้อนเป็นคนตลกแต่ก้อนก็อาจจะมีภาคนางฟ้ามากกว่าพี่ในบางครั้งนะพี่อยากให้ก้อนเป็นที่รักของทุกคนนะแล้วพี่ก็รู้ว่าการที่จะทำให้ทุกคนรัก คนคนหนึ่งเขาควรทำแบบไหนและจริงๆพี่ว่าทุกคนรู้หมดแหละ แต่เราทำไม่ได้เว้ย เพราะเรา เป็นมนุษย์อะความเป็นคนอะคนก็คือคนอะมันมันก็คนคนวนๆอย่างเงี้ย พี่ก็ในฐานะที่เราก็ ทำงานมาแล้วก็เป็นจ็อบที่เราเรารู้สึกภูมิใจนะก็คืออยากให้ก้อนเป็นที่รักของทุกคนเป็นเหมือนตัวแทนในใจของของของผู้คนที่คิดว่าเฮ้ยวันนี้เลยไอ้ตัวเขียวเนี่ย มัน Amazing นะที่คนรักเขาเชียร์เขาคอยให้กำลังใจเขาอะค่ะก็เป็น part หนึ่งที่เราก็วันนี้พี่ว่าก้อนได้ กลายเป็นคนขึ้นมาแล้วอะ เชื่อไหมคะว่าพี่บอกได้เลยว่าหลายๆ part ที่ก้อนมันเป็นน่ะมันก็คือร่างทรงพี่ คือคนทำแบรนด์เป็นยังไงอะแบรนด์มันก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแหละแต่ก้อนก็อาจจะมีภาคนางฟ้ามากกว่าพี่ในบางครั้งนะ ก็มันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะที่มันสุจริตอะคือเราไม่ได้แบเงินแบเราไม่ได้แบมือขอใครพี่ก็ไม่ได้อายใครพี่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ถ้ามองในมุมของตัวเราเองมุมเล็กๆก็คือมันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถให้ทำให้เรามีรายได้เนาะ ถ้าขยับมาอีกนิดนึงก็คือเราก็เป็นกลุ่มคนที่ส่งมอบรอยยิ้มความอร่อย คนเข้ามาให้ตังเราแล้วก็ บริการเขาด้วยความด้วยความจริงใจให้เขารักให้เขาอยากกลับมาบริการที่ร้านเราขยับออกไปนิดนึงก็คือถ้าในภาคของประเทศเองสังคมเองพี่ว่าภาคบริการนะคะเราก็เป็นคีย์ เราก็เป็นจุดขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศพี่ว่าภาคบริการต่างๆท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหาร ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศมีรายได้เราอยู่ในภาคส่วนที่ก็จ่ายภาษีให้กับประเทศไทยไม่ใช่น้อยพี่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถสร้างความภูมิใจได้วันที่ประเทศเราเคยปกติอยู่ภาคท่องเที่ยวก็เป็นรายได้หลักสำคัญของประเทศคนพวกนี้ก็คืออยู่ใน sector ของบริการทั้งหมดทำไมเราต้องอาย ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ขอเงินใครอ่ะหรือเราไม่ได้เอาเงินมาในวิธีที่ผิด พี่คงไม่พูดอะค่ะ พอเขาพูดไปเขาคงไม่เปลี่ยน <laughs> พี่ว่าคนเราต่างคนต่างความคิดอะค่ะมันไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องมายกตัวอย่างนะคะ ทุกคนไม่ต้องมาเปลี่ยนความคิดว่าอาชีพบริการเป็นอาชีพที่น่าชื่นชมขณะเดียวกัน เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนความคิดว่านักการเมืองดีหรือเลวอะก็มันก็มันก็เป็นอย่างนั้นมันก็มันมันก็คือมันเปลี่ยนกันไม่ได้ดังนั้นก็ไม่ต้องพูดว่าเขาเปลี่ยนถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนวันหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนด้วยตัวเองหรืออย่างเงี้ยเนี่ยจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ตอนขึ้นมาเลยเนี่ยที่พี่ที่พี่เหนื่อยๆเมื่อกี้ ปรากฏว่าโทรไปหา น้องคนหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่าปรากฏว่ามันมี part of คนในครอบครัว บางคนของเขาอะพูดไม่ดีกับเขาเรื่องของเขาป่วยเป็นโควิดแล้วลูกเขาอะไรประมาณนี้เขาก็แบบร้องไห้กับเราเมื่อกี้ เราบอกเฮ้ยบุ๋มเราบอกเฮ้ยพูดจริงนะมันผ่านไปแล้วเว้ย มันผ่านไปแล้วคำพูดนั้นนะ ต่อให้คุณคิดอีกล้านครั้งอะ ไอคนที่พูดกับยูมันก็มันก็พูดเหมือนเดิมแหละ ยูต้องจบมันแล้วยูต้องตัดมัน เพราะว่าเราจะไม่เอาคำพูดของคนที่เราไม่ได้แคร์เขามาทำร้ายเรา แล้วแล้วพี่ก็คิดอย่างเงี้ยยิ่ง ยิ่งวันนี้มาอยู่ตรงนี้เองเอาอย่างเรื่องเหตุการณ์หลายๆอันล่าสุดอย่างเงี้ย คือพี่ก็จะพูดเสมอว่าคำพูดของคนที่เขาไม่ได้รักเราอะค่ะแล้วเราก็ไม่ได้รักเขาด้วย มันทำอะไรพี่ไม่ได้เลย ดีใจมากเลยที่ได้เล่าไม่ค่อยได้เล่าถ้าไม่มีคำถามก็ไม่ได้เล่านะขยี้นะอินเลยนะเนี่ย เออ ขอขอจูนก่อนได้ไหม <laughs> โอเคนะ เวลาสัมภาษณ์ใครเคยมีอย่างงี้ไหมที่แบบแป๊บนึงนะขอหยุดก่อนแสดงว่านี่ curate เก่งนะเนี่ยแต่พี่ชอบดูเพจพวก you อยู่แล้วอะพี่ไปดูที่พี่พูดอะตลกมากเลยพี่ว่าอาชีพพวกนี้คือแบบมีบัตรเสือกอะ <laughs> คือที่พี่พูดว่าแบบการเป็นอาชีพ curate อะคือสามารถไปถามเรื่องส่วนตัวเขาได้อะคือแบบพี่บอกว่าเออแม่งแบบก็จริงนะเรายังพูดว่าแบบ พวกคนสัมภาษณ์อะสนุกเนี่ยที่แบบเหมือนได้ฟังความคิดคนอะ แล้วเมื่อกี้ที่หนูว่าคนอื่นเวลาเขาแบบเบรกคือเขาเป็นไงเขาร้องไห้เหรอหรือเขาแบบไม่ไหวหรือเขาขึ้นหรือเขาไงอ๋อแต่เมื่อกี้พี่เบรกพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ไหวแล้วพี่พี่ตื้นตัน <laughs> ไม่ได้เบรกเขาคิดไม่ออกนะ
เมื่อคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ และถ้าคุณอยากให้เราไปสัมภาษณ์ใคร สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ